ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงเมื่องานนี้กุนย่าบอกว่ารับว่าโคตรจะเจ็บปวดที่หลุดโผบอลโลกหนก่อนในครั้งนี้นะ ซึ่งมาติอุสกุนญ่ากองหน้าของฝั่งแมนยูเองได้เปิดเผยการถูกตัดชื่อออกจากทางทีมชาติบราซิลชุดฟุตบอลโลกปี 2022 ทำให้เขาเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นขณะที่เขาตั้งเป้าจะไปเล่นฟุตบอลโลกในช่วงซัมเมอร์หน้ากุนญ่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางทีมชาติบราซิลชุดU23 ปีในโอลิมปิกที่โตเกียวปี 2021 โดยทำไปแล้ว 3 ประตูจาก 5 นัดช่วยทีมคว้าเหรียญทองในครั้งนี้มาเพิ่มเติมได้ ก่อนหน้าที่เวลานั้นนะผมอยู่กับทางของแอตเลติโกมาดริดถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่งกุนญ่าลงเล่นเป็นทั้งสิ้น 6 นัดในรอบคัดเลือกแต่ว่าไม่สามารถจะทำประตูให้กับขุนพลแซมบ้าในครั้งนี้เพิ่มเติมได้เลยนะโดยเขาได้ลงเล่นอีก 2 นัดในเกมกระชับมิตรภายใต้การคุมทีมของจีจี้แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกตัดชื่อออกจากทางด้านของ 26 คนสุดท้ายสำหรับฟุตบอลโลกในครั้งนี้หลังจากที่ทัวร์นาเมนต์นั้นกุนญ่าก็พลาดลงเล่นในให้กับบราซิล 16 นัดติดต่อกันก่อนที่จะถูกเรียกตัวกลับมาในช่วงเดือนมีนาคมหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับทางของวูฟแฮมตันวันเดอร์ซึ่งดาวเตะในวัย 26 ปีรายนี้ติดทีมชาติไปเพียงแค่ 17 นัดทำประตูแรกให้กับทางด้านของฝั่งบราซิลได้สำเร็จในเกมที่แพ้อาร์เจนตินา 1-4 เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งกุนญ่ากล่าวก่อนเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านของฝั่งเซเนกัลและก็ตุนิเซียโดยยอมรับเป็นว่าถึงความเจ็บปวดจากการพลาดไปเล่นฟุตบอลโลก 2022 ที่ผลักดันให้เขานั้นพัฒนาตนเองเป็นผู้เล่นทั้งแข็งแกร่งขึ้นผมคิดว่าทุกคนเองนั้นหรือว่าทุกช่วงเวลาในชีวิตนั้นคือประสบการณ์ทั้งด้านบวกและก็ด้านลบแต่มันต้องแสดงให้เห็นว่าเรานั้นกำลังเติบโตและสำหรับหน้าของฝั่งผมในตอนนั้นนั่นเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดเป็นอย่างมากแต่ว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมได้เรียนรู้จากมันไหมและมันทำให้ผมเข้มแข็งขึ้นในวันนี้ใช่หรือไม่วันนี้ผมรับมือกับความหงุดหงิดใจด้วยวิธีที่แตกต่างออกไปและก็รับมือกับความสำเร็จแตกต่างออกไปในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันผมคิดว่าผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเมื่อเทียบกับทางของมาติอุสเมื่อช่วง 3 ปีที่แล้วแต่ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเมื่อพูดถึงความฝันของคุณแล้วไม่มีทางที่คุณจะวัดความสำคัญของมันในครั้งนี้ได้เลยนะผมไม่รู้นะว่าปฏิกิริยาของผมจะเป็นอย่างไรหากว่าพระเจ้าทรงประสงค์ผมจะถูกเรียกตัวไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้และมันก็เป็นแบบเดียวกันถ้าหากว่าไม่ผมเนี่ยไม่รู้นะว่าจะรับมือด้วยวิธีเดียวกันในครั้งนี้ได้หรือไม่ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณแค่อยากจะเรียนรู้เท่านั้น โดยผมมองตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ผมมองเห็นตนเองมีความรับผิดชอบอื่นๆในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น และก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะไม่ให้มันดำเนินการไปแบบเดิมอีกแล้ว มันจะเป็นการฉลองเป็นความฝันที่แท้จริง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องทำด้วยความสงบ และก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้ผมได้รับเรียกการเรียกตัว และผมพยายามจะแสดงให้ทุกคนได้เห็น ไม่ใช่แค่กับโค้ชเท่านั้น ว่าทำไมผมจึงสมควรอยู่ที่นี่ต่อไป ในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้เหมือนเป็นการระบายความอัดอั้นใจของทางด้านของฝั่งคุณญาตินั่นเองนะฮะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงโทนี่ไม่น่าจะได้ย้ายช่วงต้นปี แม้ทีมบ้านเกิดนั้นรุมจีบเยอะซะเหลือเกิน โดยไอแวนโทนี่ไม่คาดว่าจะย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ แม้ว่าจะได้รับความสนใจจาก 3 สโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เนื่องด้วยเหตุผลทางการเงินก็ตามที เมื่อเขาย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว 33.5 ล้านปอนด์กองหน้าในวัย 29 ปีรายนี้ ได้เซ็นสัญญา 4 ปี กับอันอารีเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2024 ซึ่งก็ได้รับเงินอยู่ที่ประมาณราว 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หลังจากที่หักภาษีและก็เพิ่มเป็น 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เมื่อรวมโบนัสตามผลงานเงื่อนไขสำหรับค่าเหนื่อยที่ใกล้เคียงกับอังกฤษเมื่อพิจารณาจากภาษีแล้ว สโมสรในพรีเมียร์ลีกจะต้องจ่ายเงินให้กับเขาอยู่ที่ประมาณราว 900,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในครั้งนี้กันเลยทีเดียว โดยสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างสเปอร์และก็เอฟเวอร์ตันและก็เวสต์แฮมต่างก็กำลังมองหากองหน้าในช่วงตลาดเดือนมกราคม ซึ่งก็ได้สอบถามถึงโอกาสในการคว้าตัวโทนี่ตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ว่าภาระทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นเป็นอุปสรรคชัดเจน โทนี่เองซึ่งจะอายุครบ 30 ปีในช่วงเดือนมีนาคมจะต้องเผชิญกับการ ค่าปรับทางภาษีเช่นกัน หากว่าเขากลับมาในช่วงเดือนมกราคม เนื่องจากว่าเขาเองนั้นไม่ได้อยู่ในฐานะของสหราชอาณาจักรนะฮะเป็นเวลา 1 ปีในภาษีเต็ม ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเงินเดือนใดๆก็ตามที่ได้รับในขณะนี้ เมื่อพิจารณาเรื่องนี้แล้ว การย้ายทีมในช่วงมกราคม จึงดูไม่น่าจะเป็นไปได้ ว่าแต่เว้นแต่โทนี่เองนั้นจะเป็นดีลลดค่าเหนื่อยลงอย่างมาก และก็เสียเงินที่เขาได้รับอยู่แล้วในซาอุดิอาระเบีย โดยเป็นที่เข้าใจกันได้ว่าอดีตกองหน้าเบรนท์ฟอร์ดมีความสุขดีกับชีวิตในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งยังคงเป็นที่จับตามองของโทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ โทนี่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว หลังทำไปทั้งสิ้น 30 ประตู ในฤดูกาลแรกกับทางด้านของอันอารี และหวังว่าผลงาน 11 ประตู จาก 15 เกมในฤดูกาลนี้ทูเคิลจะนึกถึงเขาในฐานะที่เป็นตัวสำรองของแฮร์รี่เคนขณะที่ฟุตบอลโลกนั้นใกล้เข้ามาแล้วนะผมเป็นว่างานนี้อีกหนึ่งตัวละครที่แมนยูนั้นเล็งเอาไว้นะฮะไอแวนโทนี่แต่ก็ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่ง่ายซะเหลือเกินที่ได้ตัวเข้ามาร่วมทีมนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาจริงนะเอฟเวอร์ตันเล็งสอยดาวยิงแมนยูอาร์เซนอลล่าตาข่ายเผยมีทีมหนึ่งทีมตอบสนองในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยเอาเข้าจริงๆเอฟเวอร์ตันเล็งจะสอยดาวยิงแมนยูและก็อาร์เซนอลนะฮะเอามาล่าตาข่ายเพิ่มเติม ซึ่งงานนี้ทางด้านของฝั่งทอฟฟี่สีน้ำเงินทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยผู้จัดการทีมชาวสกอตตกเป็นข่าวว่าจะสอยโจชัวเซอร์ซีดาวยิงชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนยูและก็การาเบลเซซุสกองหน้าชาวบราซิลของปืนใหญ่อาร์เซนอลในการล่าตาข่ายจากการรายงานข่าวของสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังซึ่งทางทีมดังจากชายคาอาฮิวส์คิดเดนสันสเตเดียมเตรียมที่จะเดินเครื่องในการล่ากองหน้าคนใหม่เป็นเป้าหมายใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 ที่จะเปิดฉากทำการในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยที่โจชัวเซอร์ซีกองหน้าในวัย 24 ปีเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้เนื่องจากว่านักเตะต้องการจะย้ายทีมเพื่อที่จะหาโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหลังแทบจะไม่ได้ลงเล่นเลย เรียกว่าในฤดูกาล 2025 นี้โดยขณะที่การาเบลเซซุสนะฮะที่เป็นตัวเลือกหนึ่งดูท่าว่าจะเป็นไปได้ยากเหมือนกันเนื่องจากว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนของปืนใหญ่อาร์เซนอลออกมายืนยันแล้วว่านักเตะชาวบราซิลรายนี้ยังอยู่ในแผนการทำทีมของตัวของเขาและก็จะไม่ย้ายออกจากด้านของทีมช่วงเดือนมกราคมนี้ครั้งนี้อย่างแน่นอนสำหรับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนด้วยการมี 15 แต้มจากการลงสนาม 11 นัดโดยหลังเบรกทีมชาติพวกเขานั้นมีโปรแกรมบุกไปเยือนทัพปีศาจแดงแมนยูในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้ฟาดแข้งเวลา 3:00 น.ตามเวลาของประเทศไทย ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าโจชัวโซซีจะไปจริงไหมไปอยู่กับเดวิดมอย เรามาดูข่าวต่อไปกันครับ แมนยูงานเข้าซะแล้วกาเซมิโร่ยื่นคำขาดบอกเลยว่าไม่ลดค่าเหนื่อยหากว่าต่อสัญญาฉบับใหม่เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะ กาเซมิโร่มิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนวัย 33 ปีแสดงจุดยืนชัดเจนกับแมนยูว่าไม่ยอมที่จะลดค่าเหนื่อยหากว่าสโมสรต้องการขยายสัญญาที่กำลังจะหมดลงช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่ามีข่าวทีมจากทางด้านของซาอุดิอาระเบียพร้อมทุ่มในการคว้าตัวในครั้งนี้ก็ตามทีโดยสื่อเมียงกาแฟระบุว่ากาเซมิโร่ดาวเตะทีมชาติบราซิลนั้นยื่นคำขาดกับแมนยูว่าไม่ต้องการจะลดค่าแรงหากว่าสโมสรต้องการขยายสัญญากับเขาซึ่งกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้กาเซมิโร่มิดฟิลด์ในวัย 33 ปีเหลือสัญญากับแมนยูจะจบซีซั่นนี้และเท่าที่ผ่านมาเขาก็ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจ จากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งต้องการจะคว้าตัวไปร่วมสร้างสีสันเพิ่มเติมครั้งนั้นก็ดีอดีตกองกลางทีมเรอัลมาดริดนั้นไม่มีแผนจะอำลาโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยเนื่องจากว่ายังคงไม่มีความคิดที่จะย้ายไปขุดทองในโปรลีกกระทั่งซีซั่นนี้เขากลายเป็นตัวเลือกหนักในแดนกลางของรูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสอย่างชัดเจนจากการโชว์ฟอร์มแกร่งได้อีกหนึ่งคำรบแถมยิงประตูให้กับทางทีมได้เป็นระยะต่อสถานการณ์ของกาเซมิโร่ที่ TNT Sport บราซิลพบว่าดาวเตะชาวเมืองกาแฟรายนี้ไม่ต้องการจะรับค่าแรงที่ลดลงไปหากว่าผีแดงเองนั้นต้องการขยายสัญญาในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ